สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ wordwall.net นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับ สู่ช่อง TEACHDENT shared ด้วยนะครับผมจะว่าความบังเอิญก็ว่าได้นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ตอบคำถาม เกี่ยวกับเว็บไซต์ WordWall นิดนึงนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้แวะเวียนกลับมาดู ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยนะมันสมัครฟรีได้ แล้วก็สร้างฟรีได้ 5 อันนะครับ แล้วอยู่ดีๆนะครับ ระบบนะครับ ก็มีการ ไม่อนุญาตให้สมัครฟรีและจะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่เมื่อวานนี้นะครับ ลองทดลองเข้ามาดูในฐานะผู้ที่ยังไม่เคยสร้างเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าสมัครสมาชิกใหม่นะครับ ก็เลย พบว่านะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ wordwall.net เนี่ยอนุญาตให้กลับมาสมัครแบบฟรีๆได้ แล้วก็สร้างแบบฟรีๆได้ถึง 5 อันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสร้างเกมสนุกๆ1เกมกันนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมไปเรียนรู้กันเลย ก็ตอนนี้เลยนะครับ ผมใช้อีเมลอันใหม่ ซึ่งยังไม่มีการสร้างสื่อสร้างเกม หรือสร้างกิจกรรมใดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะครับ หลังจากที่สมัครเป็นสมาชิกอย่างง่ายๆแล้วนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่าสร้างกิจกรรมแรกของคุณตอนนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครที่สร้างแล้วก็กดสร้างกิจกรรมปุ่มสีฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ กด1ครั้ง หลังจากนั้นนะครับก็จะมีเกมให้เลือกอยู่ทั้งหมด เดี๋ยวนะ นับก่อน 3 6 9 12 15 18 เกมด้วยกันนะครับ ที่เป็นเกมแบบฟรีๆนะครับ ในที่นี้ในคลิปนี้เนี่ยผมจะสร้างเกมที่ชื่อว่า คู่ที่ตรงกันนะครับ คู่ที่ตรงกันผมจะกดคลิก1ครั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ไม่ยากครับเหมือนเดิมเริ่มต้นที่ชื่อของกิจกรรมนะครับ ในที่นี้ผมก็จะขออนุญาตสร้างเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าอีกแล้วเหรอครับ ก็ใช่ครับผม <laughs> โอเคนะครับ ผมจะเริ่มต้นนำมาวางตรงนี้นะครับคำแนะนำนะครับเขาบอกว่าเราสามารถเลือกได้2แบบก็คือ คู่ของรายการที่เหมือนกัน คู่ของรายการที่ต่างกันนะครับ ผมลองอ๋อในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวลองดูแบบง่ายๆก่อน นะครับ ลองดูแบบง่ายๆก่อนก็คือ คู่ของรายการที่เหมือนกันนะครับ ผมจะลองนำสิ่งเหล่านี้มาวางนะครับ โอเค ลองนำแบบนี้มาวาง 5 คำก่อนนะครับปึ๊บนี่นะครับ สิ่งนี้ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือในเว็บไซต์ WordWall เนี่ย ถ้าเกิดเรามีการนำคำต่างๆนะครับ มาเรียงไว้คนละบรรทัดแบบนี้เนี่ย เวลาเรานำมาวางเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นบรรทัดใหม่ขึ้นข้อใหม่ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตลองแทรกรูปสักนิดหนึ่งนะครับโอเคเคสนะครับ น่าจะต้องใช้คำภาษาอังกฤษในการค้น เคส โอเค ต้องเป็นเคสคอมพิวเตอร์ละอันนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ ในลักษณะแบบนี้ขอเป็นรูปภาพสัก2อันก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะต้องค้นเป็นภาษาอังกฤษ โอเคในลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่าสามารถสร้างสูงสุดได้ถึง20คู่เลยทีเดียวนะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับเราจะลองทดสอบเกมแบบแรกก่อนก็คือคู่ของรายการที่เหมือนกันกดเสร็จแล้วนะครับปึ๊บนะครับ ทำการบันทึกกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบเล่นเกมเกมนี้พร้อมๆกันนะครับไปเล่นกันเลย โอเค ผมสร้างทั้งหมด5คำ มี10แผ่นป้ายนั่นหมายถึงว่าจะต้องจับคู่กันแน่นอน ลำโพง ไม่ใช่นะครับโอเค อ๋อ ถ้าเกิดเป็นคู่ที่มีรายการเหมือนกันก็คือเราสร้าง1แผ่นป้ายมันก็จะเหมือนทำซ้ำหรือว่า Copy เพิ่มขึ้นมาอีก1แผ่นป้ายเพื่อให้เราจับคู่กันนะครับเป็นแบบเกมหาคู่ที่ต้องใช้ความจำด้วยอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ครบ โอเคไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคอันนี้ปึ๊บ โอเคอันนี้เคส ไม่ใช่ละ อ๋อเคสอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> นั่งขำตัวเองนะครับนี่ขนาด5แผ่นป้ายเนี่ยยังใช้เวลาหาเกือบจะนาทีนึงแล้วเนี่ย นะครับโอเคนะครับ เราพบคู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคครบ พอครบเสร็จแล้วก็จะมีนะครับเวลาแล้วก็สามารถดู leaderboard ได้ว่าได้ที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราลองไปปรับแก้นะครับกับแก้ไขเนื้อหา เรา ลองเลือกแบบคู่ของรายการที่แตกต่างกันนะครับทีนี้ผมจะลองนำที่เป็นภาษาอังกฤษมาใส่ อย่างนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้อุ้ยนะครับมัน มาอยู่ฝั่งนี้ซะงั้นนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้อง copy ทีละอัน นะครับมันยึดโยงฝั่งนี้ เคสนะครับ มอนิเตอร์ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเราอยากเพิ่มความน่าสนใจของเกมเนี่ยนะครับในส่วนของคู่ของรายการที่ต่างกันเนี่ยนอกเหนือจากว่าเราจะใช้คู่ที่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแบบนี้แล้วเราสามารถกำหนดนะครับเป็น ฝั่งหนึ่งเป็นข้อความอีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปภาพก็ได้นะครับผมจะลอง นะครับฝั่งหนึ่งเป็นรูปภาพอันนี้คือเทคนิคที่1นะครับหลายๆท่านน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับ เทคนิคที่2อันนึงก็คือว่านะครับฝั่งหนึ่งเป็นข้อความอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นนิยามเป็นความหมายก็ได้นะครับอย่างเช่น แสดงผลผมจะลองพิมพ์คำว่าแสดงผล ใน รูปแบบของเสียง นะครับ อันนี้แสดงผล ทางหน้ากระดาษ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการกดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมลองให้ดู2แบบเลยแต่ว่าเวลาทุกท่านตัดสินใจสร้างเนี่ยก็ลองดูว่าถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กหน่อยนะครับอาจจะเป็นป .1 ป .2 ก็อาจจะให้เป็นเกมจับคู่ธรรมดาก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับหรือระดับที่สูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะให้เป็นคู่ที่แตกต่างกันก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าคุณครูจะไปออกแบบเลยนะครับผม โอเคลองดูนะ โอเคสลับแผ่นป้ายนิดนึงนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ แป้นพิมพ์ อันนี้ไม่ใช่ เคส
A few moments later.
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เกือบ1 นาทีนะครับผมนี่แค่5คู่นะครับแสดงว่าความจำเริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับโอเคครับวันนี้ก็เบาๆสบายๆนะครับเป็นเกมจับคู่ที่อยู่ในเว็บไซต์ WordWall ยังไงช่วงนี้นะครับระบบเปิดให้สร้างฟรีๆแล้วก็อย่าลืมมาสมัครแล้วก็สร้างเกมสนุกๆไปให้นักเรียนเล่นกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการนำเกมนี้ไปปรับใช้ที่ใช้ได้ทั้งในห้องเรียนแล้วก็ใช้ในรูปแบบของออนไลน์ก็ได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทุกท่านกดไลค์เนี่ยระบบนะครับของ YouTube ก็ จะรู้ว่าทุกท่านสนใจคลิปวิดีโอแบบนี้แล้วก็จะแนะนำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะครับถือว่าเป็นการช่วยกันละกันนะครับผม และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปสร้างอีกหนึ่งเกมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ